Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เราจะมาลุยด่านซอมบี้นะ ที่ด่านพระเจ้าแมวหนึ่งนะครับ เอ๊ะหนึ่งหรือสอง หนึ่ง อุ้ย ด่านซิริอุส ทำไมมาเป็นรูปก้นอีกแล้ว อ๋อลูกท้อลูกท้อ อืม เปิดมาเจอเอเลี่ยนสตาร์เลย คือถ้าเป็นด่านพระเจ้าแมวหนึ่งเนี่ยด่านซอมบี้นะครับยังพอสู้ได้นะณตอนนี้ แต่พอไปเล่นด่านพระเจ้าแมวสองอะที่เป็นด่านซอมบี้บอกเลยว่าไม่ไม่รอดสักด่านเลยครับ เสียพลังงานฟรีไปเลย ช่วงนี้เนี่ย ผมเจอแต่ด่านที่เล่นแล้วแพ้หลายด่านมากนะครับ สู้ไม่ไหว จัดทัพแล้วก็ยังสู้ไม่ไหวอะ รู้สาเหตุแล้วล่ะ ยังเล่นด่านตำนานไม่จบ <laughs> ยังเล่นด่านพระเจ้าแมวสามไม่จบนะ เดี๋ยวต้องไปนั่งเก็บ เขาเรียกเก็บอะไรนะเก็บ เก็บอะไรอะ เก็บสมบัติ อยู่ๆก็ลืมชั่วขณะนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว หมูป่าซอมบี้ โอ้แล้วไม่ตายดีด้วยนะ คือมันสามารถฟื้นคืนชีพได้นะ แต่ดีนะว่าระยะในการ ตายของมันแป๊บเดียวครับแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาใหม่แล้วก็ต้องลุยกันใหม่ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า skill ในการ จัดการซอมบี้ของอิสนะครับหรือไม่ก็ของนานาโฮะนะครับ จะทำให้การตายของอ้าวมันไปแล้วเหรอ ไม่เกิดใหม่แล้วใช่ไหมโอเคดีมาก น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะสำหรับด่านนี้ครับ จัดการได้แล้วล่ะแบบนี้ แล้วเมื่อกี้ผมยิงปืนบาสศักดิ์สิทธิ์ทำไม ซอมบี้มันไม่ตายเลย เอ้ซอมบี้มันตายไปแล้วมันไม่โดนอยู่แล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับด่านนี้ผ่านอยู่แล้วนะ เรียบร้อย ได้อาหารแมวสิบกระป๋องนะครับ ไปต่อกันที่ด่านนี้ครับดาวอังคาร ด่านพระเจ้าแมวหนึ่งเช่นเคยนะทุกคน เอามารวมๆกันครับ ด่านนี้น่าจะง่ายเพราะว่าเป็นด่านซอมบี้ด่านแรกๆมา เจอแคนแคนตบ ตบปุ๊บ ไม่ต้องมุดดินจ้าแต่ไม่ตายนะไม่ต้องมุดดินแต่มาไม่ตาย เน้นตีป้อมพอครับ รีบๆ นี่ แค่ป้อมแตกพอเรียบร้อย ทำไมมันง่ายกว่าที่คิด มาต่อกันอีกด่านนึงครับด่านสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คืออ่ะบับวา น่าจะยากนะด่านนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อย อุ้ยหุ่นยนต์กันดั้มมันน่ะ เหมือนเลย ค่อยๆให้แคนแคน ย่องไปครับ ตบเอาเงินไว้ก่อน วันเดือนปีป้าบนี่เอ้า โหแล้วถ้าโดนทีแรกแล้วก็โดนเรื่อยๆแบบเนี้ย มันจะมีจังหวะหนึ่งอะที่แบบพุดเดิ้ลอะมันจะตีครั้งแรกอะมันจะตีช้านะพอครั้งต่อไปมันจะตีเร็วละ อืมเจอเวฟไปหน่อย เฮ้ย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  มันจะถึงป้อมแล้วอะ อิดไปเลย เฮ้ยซอมบี้ไม่มีแล้วเหรอ อ๋อซอมบี้มันมาเป็นตัวเล็กๆ ต้องรีบจัดการไอ้ปลาเทวดาเอเลี่ยนสตาร์ก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำให้แบบทับลวน ดูดิแล้วเป็ดซอมบี้มาไวมาก มันจะทำให้เราจัดการไม่ได้ไง ดูดินะโดนโดนแล้ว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  ป้อมป้อมจะไปก่อนไหมเนี่ย เฮ้ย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  เป็ดสองตัว เฮ้ยแต่ว่าปลาเทวดาตายแล้วนะ เฮ้ยมันตีป้อมอ่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เฮ้ย ผมว่ามันเกิดนั่นไงกล่าวว่าเชียร์ โหแล้วมันตีแรงอ่ะทุกคนไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราต้อง ทิ้งกองทัพไว้ทับหลังอันหนึ่งครับ ซอมบี้ต้องระวังแบบนี้แหละเวลาที่แบบกองทัพเราเดินหน้าไปแล้วแต่ว่ามันจะมีซอมบี้บางตัวที่แบบ ทิ้งซากมันไว้แล้วมันสามารถฟื้นคืนชีพได้ เราต้องรีบจัดการนะครับ เจอกาโว ไปแค่แค้นตบ เอ้า ต้องอย่าให้ซอมบี้มันมา ยิ่งเป็นซอมบี้เป็ดนี่คือแบบ ตามที่แล้วทำเราเจ็บนะ ทำเราพลาดไปที รอบนี้ไม่ยอมบอกเลย มาแล้วนะ ซอมบี้เป็นมาแล้วทุกคน เตรียมตัว เดี๋ยวเจอจี้กงครับ เราต้องส่งจี้กงไป นาโฮด้วยไป มาแล้วมาแล้ว มาสิมา เจอสามทับแมวของเราครับ บ้านซอมบี้ เรียบร้อย รอบนี้มีโผล่แน่ๆ เฮ้ยก็โวโรดอนไปแล้วเหรอ รอแป๊บหนึ่งกำลัง cooldown นะครับ เอ้า ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้อง cooldown แล้ว ชนะแน่นอนแบบนี้ทุกคน เออ ค่อยๆเก็บไปครับ ทีละด่านนะ จนกว่าจะถึงด่านสุดท้ายจะได้ปลดล็อก ทำให้เรามีพลังงานเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ รวมทั้งได้อาหารกระป๋องทีละสิบนะครับ ต่อด่าน ก็ถือว่า เล่นเพลินๆได้ แต่บางทีก็ไม่เพลินนะ ถ้าแพ้บ่อยๆก็ไม่เพลินนะครับ มาก่อนจบคลิปเดี๋ยวเราไปสุ่มตู้นี้กันดีกว่าทุกคน รู้สึกเสียดายไง เพราะว่านานๆตู้นี้มันจะมาทีนะครับ เห็นหลายคนบอกว่าให้สุ่มตู้แดงอะ สุ่มก็สุ่ม ส่วนตู้ฟ้าเดี๋ยวเราใช้ คูปองนั่นแหละนะครับ ตัวแดง อยากได้ตัวนี้ครับ คุนิโอะคุง ไปสุ่มเลยครับ ตัดสินใจแล้วก็ต้องสุ่มนะ ส่วน Uber ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวที่ได้จะได้ตัวไหนนั้น ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้ ตัวที่ไม่ซ้ำ เพราะว่าเซตนี้นะ ส่วนใหญ่ผมได้ตัวซ้ำทั้งนั้นเลยอะ ส่วนใหญ่ผมมีแล้วไม่ใช่ตัวซ้ำ แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่ได้ตัวซ้ำนะครับ ถามว่าอยากได้ตัวไหน อยากได้ตัวอียิปต์อะ เซตสีทองหมดเลยอะ เก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าก็อยากได้ ได้มาอัพไซเบอร์พังอีกหนึ่ง คำถอโอเค เฮ้ยมา อันนี้เซตสีทองใช่ไหม เทพอียิปต์นะครับ เทพ god ตัวอะไรอะ อามาเทระ อามาเทระสุนะครับ ผู้เปล่งประกาย ได้คุนิโอะคุงด้วยออกมาได้แบบนี้นี่เองนะครับ ไปดูดีกว่า อามาเทระสุเหรอ เก่งกับธาตุอะไรอะ damage มหาศาล โจมตีระยะไกลแบบที ระยะไกลแบบทีด้วยนะ เก่งไหมอะทุกคน มาใครมีตัวนี้มาช่วยรีวิวหน่อยครับ ว่าแต่คุนิโอะคุงเขาบอกว่า เป็นตัวที่สร้าง เขาเรียกอะไรนะ combo ดีเหรอ combo ของ คุนิโอะคุงคืออะไรอะ เฮ้ยตัวนี้ ดีไม่ดีไม่รู้ เดี๋ยวได้อ่านคอมเมนต์คงรู้กัน <laughs> คงได้รู้กันนะ อ่า เมื่อกี้ คุนิโอคุงเป็นตัวอะไรอะ พิเศษหรือแร ไม่ใช่พิเศษแล้วก็ไม่ใช่แร เฮ้ย อย่าบอกว่าเป็น Uber นะ Uber ด้วย โอ้โห เนี่ยขอดูทีละตัวนะครับ โจมตีมหาศาล โจมตีพื้นที่ และโจมตีถี่ด้วยนะ อามาเทระสุนะครับ เก่งหรือเปล่าไม่รู้โจมตีไกลป่ะ ไม่ไกล แต่ว่าโจมตีพื้นที่ damage พื้นที่มหาศาล ต่อตัวที่มีคุณสมบัติ แปลว่าธาตุขาวนี้โจมตีไม่ได้ใช่ไหม อืม เฮ้ยแต่เท่อยู่นะ อ๋อ สีทอง อีกตัวนึงครับ ตัวนี้ โอ้โห เห็นแล้วนึกถึงเกมนี่เลยอะ โคนิโอคุงอะ อ่ะ โอเคทุกคน งั้นคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไปก่อนนะทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
จะมีสักวันไหมที่เราจะได้เจอกัน ฉันนั้นคิดถึงเธอตั้งมากมาย ในที่ที่ฉันอยู่คือที่ที่เราเคยชิดใกล้ภาพความทรงจำมากมายอยู่ตรงนี้